สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษณีเตจสุวรรณ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง ก่อนอื่นหนูขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักโรงเรียนของเราก่อนนะคะ โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย สันทรายราชอนุนานุเคราะห์ ทำไมต้องมีคำว่า สันทรายราชอนุนานุเคราะห์ เพราะเดิมมีชื่อว่าโรงเรียนบ้านสันทราย และราษฎรช่วยกันบริจาคทรัพย์ ซื้อที่ดินและสร้างอาคารเรียน โรงเรียนของเราตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลสันทราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายสุวิทย์บุษรากุล ท่านจบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ประสบการณ์ด้านการบริหารงานของท่าน สิบสาม ปี นักเรียนทั้งหมดมี ห้าร้อยห้าสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นสองระดับคือ หนึ่ง ระดับก่อนประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน สอง ระดับประถมศึกษา สี่ร้อยยี่สิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนห้องเรียนปกติ สามร้อยหกสิบ คน นักเรียนห้องเรียนพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนค่ะ การจัดการศึกษาของโรงเรียนของเรานะคะ คุณครูทุกท่านใจดี สอนได้เข้าใจ สอนได้สนุกสนานทุกท่านเลยค่ะ ทำให้พวกเราเรียนอย่างมีความสุขค่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสอนภาษาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา รวมเป็นเวลา แปด ปีแล้วนะคะ ทำให้เป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่นิยมของผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการสอนของครู คุณครูของเราและนักเรียนของเราได้ผ่านการทดสอบคัดเลือกเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา โดยคุณครูของเราคือ คุณครูวรวุฒิตุ้ยดง และนักเรียนมีดังต่อไปนี้ค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เด็กชายณัฐพชัด จิตปรีชา และเด็กหญิงแพรพลอย พีเรตตี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เด็กหญิงบุญญาพร โกศเสถียรกุล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เด็กหญิงโปรดปราน ชัยสถิตวานิช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กหญิงศิรดา สร้อยสุวรรณ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เด็กหญิงปริทัศน์ ลิขิตแสนภู ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนเราได้รับรางวัลต่างๆมากมาย หนูขอแนะนำพอสังเขปดังนี้ค่ะ โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนในฝันรุ่นที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนผ่านการประเมินสมสรอบที่สาม ในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบในโรงเรียนของสพท รุ่นที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนจัดการศึกษาแบบสถานศึกษาพอเพียง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนร่วม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ด้านหน้าอาคารและสถานที่ของเรานะคะ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้พวกเราได้เรียนรู้ มีสื่อวัสดุครบครัน พอเพียงสำหรับนักเรียน หนูขอเชิญทุกท่านชมห้องปฏิบัติการต่างๆของเราได้เลยค่ะ นี่คือห้องคณิตศาสตร์ของเรานะคะ มีมุมต่างๆ คือมุมเกม มุมสื่อการเรียนการสอน เพื่อฝึกทักษะด้านคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อไปคือห้องภาษาอังกฤษของเรานะคะ มีมุมต่างๆ คือ มุมเกม มุมสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ค่ะ และห้องนี้คือห้องวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ มีสื่ออุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครบครันให้พวกเราได้ทดลองกันค่ะ อีกห้องนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เป็นห้องที่พวกเราชอบมาก ถ้าพวกเราทำงานเสร็จคุณครูก็จะให้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ห้องนี้มีกระจกครบทุกด้านเลยนะคะ คือห้องดนตรีนาฏศิลป์ มีไว้สำหรับฝึกซ้อมการแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์ค่ะ ต่อไปหนูจะพาทุกท่านไปชมห้อง ไอ ซี ที นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่มีกระดานอัจฉริยะให้พวกเราได้เรียนรู้ตอบคำถามและเล่นเกมได้ด้วยค่ะ และห้องสุดท้ายที่หนูจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ คือห้องสมุด มีหนังสือมากมายให้ทุกท่านได้ศึกษาค้นคว้า มีนิทานที่น่าสนใจน่าอ่านแบ่งเป็นมุมต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มุมอาเซียนศึกษา สอง มุมเกมศึกษา สาม มุมอินเทอร์เน็ต สี่ มุมสารานุกรม ห้า มุมหนังสือพระราชนิพนธ์ หก มุมยืมคืนหนังสือ เจ็ด มุมวารสาร หนังสือพิมพ์ แปด ห้องมินิเธียเตอร์ ทางนักเรียน เยาวชน และผู้ปกครอง สามารถมาใช้ได้ค่ะ ห้องสมุดของเราสวยงาม ถ้าท่านสนใจเชิญชมได้ค่ะ ด้านหลักสูตรและโครงสร้างของโรงเรียน หนูอยากให้ทุกท่านได้รับฟังคุณครูฉลวยนุชนิยม เป็นผู้บรรยายให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ
โครงสร้างหลักสูตรห้องเรียน iec แบ่งเป็น สาม ช่วงคือ อนุบาล ช่วงชั้นที่ หนึ่ง ช่วงชั้นที่ สอง ในระดับอนุบาลนักเรียนจะได้เรียนรู้กับครูชาวต่างชาติในช่วง เก้าโมงถึง สิบโมง ในรูปของการบูรณาการกิจกรรม เช่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์และจังหวะ และในตอนเย็นนักเรียนจะได้พบกับคุณครู เพื่อเสริมประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ส่วนช่วงชั้นที่หนึ่งและช่วงชั้นที่สอง นักเรียนจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมภาษาอังกฤษในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะและพละศึกษา และเพิ่มความเข้มข้นในรายวิชาภาษาอังกฤษให้เป็น หก หน่วยกิต และในช่วงชั้นที่สอง ภาษาอังกฤษก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยกิตเป็นเจ็ดหน่วยกิต
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโรงเรียนของเราเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากค่ะ เราได้สื่อสารกับครูชาวต่างชาติเสมอ ครูชาวต่างชาติสอนสนุกตื่นเต้น และมีกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนได้ทำกันค่ะ คุณครูทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะสอนให้นักเรียนมีคุณภาพ ลองฟังเสียงครูชาวต่างชาติดูนะคะ
You know you do all three. Very good. If you're happy and you know you do all three. Very good. If you're happy and you know, then your face will surely show. If you're happy and you know you do all three. Again, please. Family. Again, please. Okay, family. Okay, we have. Again, please. Okay, we also have. Again, please.
Hi, I'm Teacher Maris and I'm from the Philippines. I'm teaching Anuban one and grade one here in school. All I can say about the students are they're very, very cute, they're very, very adorable, and very, very interested to learn English. They participate actively in the discussion, they ask a lot of questions, and I know that they will be learning a lot from me. I really cannot express how thankful I am to be here in school, and I know I will be learning a lot. The students will be learning a lot from me. I'm just very, very happy to be here. Thank you.
โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย อยู่ในความดูแลของท่านผู้อำนวยการสุวิทย์บุษรากุล ท่านมีเป้าหมายและแผนการบริหารงานที่ชัดเจน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะสอนนักเรียน ให้ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากลค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราที่ว่าภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นพลโลกบนพื้นฐานความเป็นไทย ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนและการบริหารการจัดการที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ขณะนี้องค์กรของโรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย มีค่านิยมอยู่คำหนึ่งคือคำว่า A M C R ซึ่ง A คือ Attempt แปลว่านักเรียนเป็นผู้มีความเพียรพยายาม M คือ Moral แปลว่า นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม C คือ Creative แปลว่า นักเรียนเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ R คือ Reflective แปลว่า นักเรียนเป็นผู้รู้จักใช้วิจารณญาณ ดังนั้นการที่โรงเรียนของเราจะพัฒนานักเรียนให้ก้าวสู่ความเป็นไทยและสังคมอาเซียนนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ไกลเกินฝันค่ะ สวัสดีค่ะ
อนุบาลเมืองเชียงรายแหล่งศึกษา ทุกวิชาการเรียนรู้ได้มาตรฐาน วิสัยทัศน์กว้างไกลใช้นำทาง ส่งเสริมการเรียนรู้สู่สากล